รูปแบบเจดีย์ในศิลปะไทยแต่ละยุคสมัย เจดีย์สมัยทวารวดี ช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบหก เจดีย์ในสมัยทวารวดี ไม่เหลือหลักฐานเจดีย์เต็มองค์ สันนิษฐานว่ามีสองกลุ่มคือ กลุ่มที่เป็นเจดีย์ทรงระฆัง ซึ่งจะไม่มีเรือนธาตุ และกลุ่มเจดีย์ทรงปราสาท ซึ่งมีเรือนธาตุ ลักษณะเฉพาะของเจดีย์สมัยทวารวดี คือ ส่วนฐานบัวที่เรียกว่า บัววลัย และระบบแผนผังที่นิยมการยกเกต โดยสันนิษฐานเจดีย์ยุคนี้ได้จากสถูปจำลอง และภาพสลัก เจดีย์สมัยศรีวิชัย ศิลปะที่พบทางภาคใต้ ระหว่างพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ถึง สิบแปด ส่วนใหญ่เป็นงานศิลปกรรม เนื่องในพุทธศาสนามหายาน เจดีย์เป็นทรงปราสาทที่มีแหล่งบันดาลใจมาจากศิลปะอินเดียโดยตรง เช่น ระบบฐานเป็นแบบบัววลัย ประดับขื่อปลอม ระบบแผนผังแบบยกเกต ผนังประดับปราสาทจำลอง เป็นต้น อีกส่วนหนึ่งมาจากจันทิ ในศิลปะชวาภาคกลาง และน่าจะเป็นแหล่งบันดาลใจสำคัญ ที่ทำให้เกิดรูปแบบปราสาทที่พบในศิลปะศรีวิชัย เช่น พระบรมธาตุไชยา ศิลปะเขมรที่พบในประเทศไทย ปราสาทเขมรรุ่นแรกที่พบในดินแดนไทย ตรงกับสมัยสมโบไพรกุกและไพรกะเมง ปราสาทในระยะแรก เหลือหลักฐานอยู่น้อยมาก กำหนดอายุได้จากเครื่องประกอบสถาปัตยกรรม เช่น ทับหลัง หน้าบัน เสาประดับกรอบประตู มีรูปแบบของปราสาทที่ใช้ระบบเรือนชั้นซ้อน ประดับปราสาทจำลองที่ผนัง มีส่วนฐานแบบบัววลัย คล้ายกับเจดีย์ในวัฒนธรรมทวารวดี ลักษณะลวดลายมีความสัมพันธ์กับวัฒนธรรมเขมรรุ่นแรก และวัฒนธรรมทวารวดี ตัวอย่างปราสาทที่เหลืออยู่คือ ปราสาทภูมิโพน ในจังหวัดสุรินทร์ พุทธศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบห้า พบปราสาทเหลืออยู่เพียงแห่งเดียว คือ เทวสถานปรางแขก เมืองลพบุรี มีรูปแบบที่สืบทอดมาจากสมัยก่อนเมืองพระนคร คือการก่ออิฐแบบไม่ส่อปูน มีลักษณะที่แสดงความเป็นพื้นเมืองแล้ว เช่น การประดับลวดลายปูนปั้น พุทธศตวรรษที่ สิบหก ตรงกับศิลปะสมัยบาปวน ปราสาทมีรูปแบบและแผนผังที่มีแบบแผนเดียวกับในศิลปะเขมร สมัยเมืองพระนคร และเป็นศาสนสถานขนาดใหญ่ ตัวอย่างเช่น ปราสาทสด๊กก๊อกธม ในจังหวัดสระแก้ว พุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด ตรงกับสมัยนครวัด พบปราสาทจำนวนมาก และส่วนหนึ่งเป็นปราสาทขนาดใหญ่ มีรูปแบบสืบต่อมาจากสมัยบาปวน การประดับชั้นหลังคาที่มุมในแต่ละชั้น เปลี่ยนจากปราสาทจำลอง มาเป็นนาคปัก ทำให้ยอดปราสาทเป็นทรงพุ่ม และกลายเป็นกลีบขนุน ปราง ในศิลปะไทยในเวลาต่อมา เช่น ปราสาทหินพิมาย ปราสาทพนมรุ้ง เป็นต้น ศาสนสถานสมัยทวารวดี สถาปัตยกรรมเนื่องศาสนาในสมัยทวารวดี อาจจำแนกได้เป็นสองประเภท คือ หนึ่ง ศาสนสถานที่อยู่ในถ้ำ น่าจะเกิดจากความต้องการใช้พื้นที่ธรรมชาติ ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เพียงดัดแปลงถ้ำที่มีอยู่ตามธรรมชาติ โดยการสร้างประติมากรรมรูปเคารพไว้ภายใน หรือสลักเป็นภาพนูนต่ำ ไว้บนผนังถ้ำ ก็ถือว่าเป็นศาสนสถานได้ ศาสนสถานที่อยู่ในถ้ำสมัยทวารวดี พบที่เขางู จังหวัดราชบุรี ถ้ำพระโพธิสัตว์ เขาถมอรัตน์ จังหวัดเพชรบูรณ์ ถ้ำคูหาสวรรค์ ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี สอง ศาสนสถานกลางแจ้ง คือสถาปัตยกรรมที่พบอยู่ทั่วไปในทุกเมืองโบราณสมัยทวารวดี ส่วนใหญ่สร้างขึ้นเนื่องในศาสนาพุทธ เหลือเพียงส่วนฐานเท่านั้น อาจเป็นส่วนฐานของสถูป หรือเจดีย์ ส่วนใหญ่มีแผนผังรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปแบบพิเศษมีพบบ้าง แต่จำนวนน้อย ได้แก่ ผังแปดเหลี่ยม และผังกลม การค้นหารูปแบบเจดีย์สมัยทวารวดี เนื่องจากเจดีย์สมัยทวารวดีที่พบส่วนใหญ่ เหลือเพียงส่วนฐาน ไม่เคยพบหลักฐานเต็มองค์ ดังนั้น การศึกษารูปแบบของเจดีย์จึงทำได้เพียงการสันนิษฐาน โดยใช้วิธีศึกษาเปรียบเทียบกับต้นแบบศิลปะอินเดีย และศิลปะในประเทศใกล้เคียง ที่มีอายุร่วมสมัยกัน และวิเคราะห์ โดยใช้รูปแบบของสถูปจำลองในสมัยเดียวกันที่ค้นพบ และเปรียบเทียบกับหลักฐานงานศิลปกรรมอื่นๆ เช่น รูปสถูปในพระพิมพ์ ภาพสลักนูนต่ำ เป็นต้น อธิบายเพิ่มได้ดังนี้ หนึ่ง การเปรียบเทียบกับสถูปในศิลปะอินเดีย ถือว่าเป็นข้อมูลเบื้องต้นในการสันนิษฐาน ได้แก่ กลุ่มเจดีย์ที่มีฐานยกเกตและนิยมเจาะเป็นช่องๆ เพื่อประดับงานประติมากรรม เปรียบเทียบได้กับสถาปัตยกรรมที่พบที่เมืองตักศิลา ส่วนขององค์เจดีย์นั้น น่าจะเป็นแบบโอคว่ำ เช่นเดียวกับสถูปที่สาญจี สอง การเปรียบเทียบกับสถาปัตยกรรมในประเทศใกล้เคียงที่มีอายุร่วมสมัยกัน ตัวอย่างเช่น ฐานเจดีย์บางแห่งนิยมทำเสาติดผนัง บางแห่งมีการประดับเจดีย์เล็กๆ หรือสถูปิกะที่มุมทั้งสี่ เช่น วัดพระเมรุ ในจังหวัดนครปฐม เจดีย์หมายเลขสอง และหมายเลขเก้า เมืองอู่ทอง เป็นต้น สาม การเปรียบเทียบกับรูปสถูปที่ปรากฏในงานศิลปกรรมอื่นๆ เช่น รูปสถูปประกอบด้านข้างของพระพุทธรูปบนแม่พิมพ์ พบที่จังหวัดราชบุรี รูปสถูปบนพระพุทธรูปนาคปรก และพระพุทธรูปปางสมาธิ พบที่ปราจีนบุรี สี่ การเปรียบเทียบกับเจดีย์แบบทวารวดีรุ่นสุดท้ายที่ยังปรากฏหลักฐาน เช่น เจดีย์กู่กุด และรัตนเจดีย์ในจังหวัดลำพูน เจดีย์ในศิลปะศรีวิชัย และศิลปะภาคใต้ จากหลักฐานทางศิลปกรรม บอกให้รู้ว่า ศาสนาในสมัยศรีวิชัย คือ ศาสนาพุทธมหายาน ประติมากรรมสมัยศรีวิชัยส่วนมากได้แก่ พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ในระยะแรกเป็นประติมากรรมที่ได้รับรูปแบบมาจากศิลปะอินเดีย สมัยคุปตะ หลังคุปตะ และปาละเสนะ ร่วมกับสมัยทวารวดีทางภาคกลาง ต่อมาลักษณะประติมากรรมจะใกล้เคียงกับศิลปะชวาภาคกลางของอินโดนีเซีย ระหว่างพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า ซึ่งมีลักษณะร่วมสมัยกันอยู่ ปราสาทเขมรในประเทศไทย ศิลปะที่เกิดในวัฒนธรรมเขมร ระหว่างพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ถึง สิบแปด ซึ่งพบในดินแดนไทยบริเวณอีสานใต้ หลักฐานทางศิลปกรรมส่วนใหญ่สร้างขึ้นในศาสนาฮินดู รองลงมาได้แก่ พุทธศาสนามหายาน และในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ซึ่งตรงกับสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด แห่งอาณาจักรกัมพูชา วัฒนธรรมเขมรปรากฏในภาคกลางมาก เชื่อว่ามีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองละโว้ หรือลพบุรี และกระจายอยู่ตามเมืองสำคัญ ได้แก่ สุพรรณบุรี ราชบุรี เพชรบุรี และเมืองสิงห์ในจังหวัดกาญจนบุรี ขึ้นไปสูงสุดถึงภาคเหนือตอนล่างที่มีเมืองสุโขทัย และศรีสัชนาลัย